สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับดัมมิ่งเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้จะมารีวิวต้นเศรษฐีเงินหนานะครับ นี่เป็นตัวด่างเหลืองนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับฟอร์มนะครับ เป็นไม้ตระกูล Anthurium นะครับตระกูลหน้าวัวนะครับ หน้าวัวใบนะครับ พวกมันพวกโชคเก้าชั้นอะไรเงี้ยครับตระกูล Anthurium นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ ต้นของเขานะครับ ซึ่งได้มาใหม่นะครับ ฟอร์มนี้ ใบของเขานะครับ ก็จะหนานะครับ ตอนใบอ่อนนะครับ ก็จะยังไม่แข็งนะครับ ตอนนี้แข็งนะครับ นี่ อันนี้ใบแก่นะครับ ก็จะแข็งๆขึ้นมานะครับ ถึงว่าเรียกเศรษฐีเงินหนานะครับ <laughs> นี่นะครับเป็นยอดอ่อนของเขานะครับ นี่ ซึ่งจะเป็นสีม่วงนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับท่านผู้ชมครับ จนถึงขณะนี้เขาก็ยังเป็นสีม่วงนะครับ ถ้าเขายังไม่แก่ตัวนะครับ จนถึงไซส์นี้เขาก็ยังไม่เปลี่ยนสีนะครับ บางทีก็ยังเป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับ เขาจะแก่ตัวไปเขาก็จะเป็นสีเหมือนใบหลักๆนะครับ ใบแก่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การดูแลนะครับทุกคนก็เขาจะชอบแบบน้ำนะครับ เขาจะชอบแบบถ่ายเทได้ดีเลยนะครับ ดินก็แบบดินที่แบบไม่แฉะมากนะครับ พื้นดินไม่แฉะมากนะครับ อันนี้เป็นใช้เป็นกาบมะพร้าวสับนะครับ อันนี้เป็นกาบมะพร้าวสับอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอละลายช้านะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ดินใบก้ามปูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้น เดี๋ยวจะใช้เป็นดินใบก้ามปูผสมให้เขาด้วยนะครับทุกคนแวดล้อมนะครับก็เอาไว้ในที่แบบแดดรำไรนะครับ แดดรำไรนะครับ ทุกคนห้ามแดดจัดนะครับ ไม่แน่นอนนะครับใบของครับศัตรูพืชตัวฉกาจก็คือหนอนนะครับ นี่เขาจะเขาจะกัดกินตั้งแต่เป็นยอดแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนทุกคนต้องสังเกตเขาตลอดนะครับ ไม่งั้นจะโดนกัดไปแบบนี้ <laughs> อันนี้โดนกัดตั้งแต่ยังเล็กนะครับยังอ่อนๆนะครับ ก็เลยมีเป็นแหว่งๆแบบนี้ครับหนอนกินตั้งแต่เล็กนะครับ อยู่ในบ้านผมมีสองแบบนะครับ แบบธรรมดาแล้วก็แบบด่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเศรษฐีเงินหนานะครับ ไม้ตระกูล Anthurium นะครับ รดน้ำนะครับรดน้ำวันละครั้งนะครับท่านผู้ชมครับรดน้ำวันละครั้งพอนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการรีวิวเศรษฐีเงินหนานะครับ ด่างเหลืองนะครับ ตอนนี้สวยๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ เดี๋ยวมีไม้ใหม่ๆอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก็ เดี๋ยวผมจะรีวิวลงนะครับ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ว่าเลี้ยงยังไง เลี้ยงแบบไหน ให้ปุ๋ยยังไงก็ ถ้ามีข้อสงสัยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าตอบได้ก็จะตอบให้ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าอะไรที่แบบยังไม่รู้เหมือนกันผมก็เดี๋ยวจะหาข้อมูลนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ กดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ